วันนี้อากาศครึ้มนะก็เลยมาทำงานในป่าพี่น้อง แต่ว่ามันเอาเด้พี่น้อง เอามากๆเลย ฉันก็เลยต้องรีบทำรีบตัด เหนื่อยไม่ไหว มันร้อนมันอบมันอ้าวนะไม่มีแดดแต่ว่ามันอบอ้าวแล้วยิ่งกว่าอีกนะ นี่พี่น้องหมากเขืออีหยังนอนเนี่ยข่อยว่าบักเขือคักๆเดี๋ยวเนาะเขาเอิ้นบักเขือหยังฮะ หรือแม่นข่อยเว้าไปแตะทีบ่บักเขือบ้าบักเขือหยังอยู่บ่ฮะหรือว่ามะเขือ ประเทศนอก หรือว่ามะเขืออะไรที่มันเป็นขนเป็นหนามสันละตัดออกมาโหลดแล้วนี่ นี่ มันใช่มะเขือไหมพี่น้องข่อยก็ว่ามะเขือแล้วดอกมะเขือแล้วนะแต่ว่าไม่รู้มะเขืออะไรนะ นี่แม่ เบิ่งหน่อยมันนี่พี่น้อง นี่ก็ดอกมันก็คักเดี๋ยวนี้เห็นบ่แต่ว่าไม่รู้ว่ามะเขือชนิดไหนน่ะ แต่ดอกมะเขือก็คักน่ะ มันกินได้บ่วะ นี่ดอกมะเขือคักๆแล้วเนาะเห็นบ่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นมะเขืออีหยังวะพี่น้อง มันแม่นเขาเอิ้นว่ามะเขือบ้าอยู่บ่หรือจังได เอ๊ะไม่ใช่ว่ะฉันไม่รู้นะฉันก็เดาเอา นี่ไหมมะเขือนี่ กินได้บ่สันเด้ แต่ว่ามันคือมีหนามมะเขือคืนติเหรอ มะเขือคืนติ เอาไปกินนั่นสิบ้าก็เก่าแล้วแต่เป็นมะเขือบ้าข่อยก็บ้าเพราะแห้งแล้วมันแมนอยู่บ่มะเขือหยังวะ มะเขืออะไรวะแต่มะเขือแน่ๆแต่ว่าไม่รู้เขาจะเรียกต่อว่าคือมะเขืออะไรเพราะว่าดอกมันก็มะเขือนะเห็นไหมล่ะ มะเขือต้องแต่งอยู่นี่เห็นบ่ เอาไปใส่ลาบเท่าได้เนาะ อันนี้เห็นบ่ โอ้หลายต้นซ้ำเด้มะเขืออีหยังนอพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ่อนต้นอ่อนเต้นอยู่พุ่น มันก็หกโพดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ต้นหนึ่งกำลังออกดอก ข่อยสิบ่ตัดมันดอกเด้อข่อยอยากรู้ว่ามันเป็นมะเขือหยังเทียมันเป็นมะเขือคืนแต่ว่ามีหนามเด้ มะเขือหยังวะ ผู้ใดมาขี่ใส่หนีอยู่บ่ <laughs> คนเอเชียมาขี่ใส่หนีอยู่บ่ หรือมาบักเขือคืน ก็สิมีแต่ข่อยตัวอยู่นี่ในป่าจกโลกนี่ มีแต่นางผู้นี้แต่ผู้เดียว ข่อยคือจังบ่ทันได้มาขี่ใส่นี่เนาะ นั่นเด็กค้อนเฮ็ดต่อเฮ็ดข่อย นี่แหละหมองที่ข่อยต้องทำความสะอาดพี่น้อง หกวันแม่นดงเสียแม่นบ่ นั่นแหละนี่แหละข่อยสิตัด หลังจากเฮ็ดคลิปแล้วนี่ก็สิตัดแล้วนี่ เอาเครื่องหนีบตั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 บพะนะเมื่อยอยู่ได้พี่น้อง บ้านนี่ก็พูนหม่องสวนผลไม้พุ่น โอ้ยว่ามันหกวัน บ่ไหว คิดว่าไม่น่าจะไหวหรอก ก็เลยเมื่อยก็เลยพอดีเห็นบักเขียก็เลยถ่ายบักเขียเบิ่งว่าจักบักเขียอีหยังหั่นนะพี่น้องอ่อนตอนอยู่นี่ เห็นบ่นี่มันก็สิ <coughs> ได้ซ้ำนี่ละ หกหลายฟังพุ่นอีกได้พี่น้องฝั่งโน้นอีกนะ รกมาก มันก็หน้าฝนน่ะเนาะมันก็ต้นไม้เล็กๆน้อยๆมันก็เกิด แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดนะมันจะกลายเป็นพุ่มใหญ่เนี่ย นี่มันจะกลายเป็นพุ่มใหญ่ด้วยว่ะนะแต่ถ้าบ่ตัดมันก็สิหกหลายกว่าเก่า แต่เมื่อก่อนปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้เป็นต้นไม้เต็มเลยเนี่ย ต้นไม้ประมาณนี้แหละเนี่ยต้นประมาณนี้แต่ฉันน่ะตัดออกหมดเลย พ่อใหญ่ว่าโอ้ยเฒ่าอันนี้บ่อยู่ซื่อๆเด้ หาตัดต้นไม้ว่าซั่นเอาไว้ให้ มันปกคลุมไว้ให้สัตว์เดินหน่อยว่าซั่นเอ้าสัตว์ก็เดินได้อยู่ดอกแต่ว่า มันก็จะได้โล่งไงนี่เห็นไหม ถ้าเกิดฉันไม่ตัดนะมันมืดกว่านี้อีกนะพี่น้องมืดสนิทเลย เรื่องเป็นงั้น นี่ฉันก็จะทำให้มากที่สุดให้สว่างมากที่สุดนะ คิดว่า ย่างไปหันจักบาทก่อนจังสิย่างกลับมาดอกย่างไปเบิ่งอันนั้นซะก่อน ย่างไปเบิ่งเห็ดหม่องหันบ่ โอ้ยเอ้ยบ่ค่อยเสียค่อยเบิกค่อยหนาวโอ้ย เห็ดพุ่นน่ะแป๊บพุ่นน่ะ <laughs> ปาดข่อยเหยียบอ้อเหาะรถวังหันนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่เพราะมันเฒ่าแล้วล่ะบ่เอามันดอก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็ดเต็ม ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่า พุ่นน่ะบานเพอเวอร์ตอนนั้นคือบ่เห็นว่า มันแก่แล้วล่ะแต่ถ้าลำพังสิกินมันก็กินได้อยู่เอาไปซุปเอาก็คือเห็ดบดบ้านเฮาล่ะพี่น้องแต่ข่อยเก็บไว้หลายถุงแล้วเป็น10กว่าถุง นี่เห็ดดอกใหญ่เห็นบ่นี่พุ่นน่ะ เอ้ยดอกใหญ่เอเล่อยู่ เอาที่ฉีดสเปรย์ไอฉีดยุงมาด้วยเด้นี่ โอ้โอ้ค่อยเสียกโอ้ยเนาะ น่าขึ้นนั่นน่ะ ขอปล่อยซะเถอะ พุ่นน่ะเฮ็ดอีหยังบานพะเบอพะวี่พี่ เฮ็ดไตเบี้ยตัว แม่นบ่ เจ้ามันเฮ็ดไตเบี้ยบ่ ลองดูหงายท้องขึ้น เออกะสิเบี้ยแหละนี่ นี่แนวนี่ หลายคัก ก็เฮ็ดเกิดขึ้นทางธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ จักเบี้ยแหน่บ่เบี้ยแหน่ล่ะก็หลายอย่างหลายแนว นี่ขอน มื้อนั้นน่ะล่ะเอ้นี่เด็กข่อยมาตัดหญ้าเห็นบ่ นี่สวนผลไม้ข่อยจากนี่ฮอดพูนล่ะ แล้วก็อีกเปียงขวานี่ก็ฮอดถนนใหญ่พุ่นล่ะ นี่ล่ะอันข่อยเฮ็ดพี่บ่าอยู่ผู้เดียวพ่อใหญ่แล้วบ่เฮ็ดนำพี่น้องฝรั่งเพิ่นบ่เฮ็ดเด้ อันงานแนวนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเด้เพิ่นว่า ฉันเมื่อยว่าซั่นแกก็ป่วยด้วยไงแกไม่ไหวหรอกฉันก็เลยต้องทำอะเนาะ ขนาดคนธรรมดายังไม่ไหวเลยสิแกจะไหวเหรอ เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นตรง ใกล้ๆนู่นน่ะใกล้ๆโกดังนั่น บ่มีเห็ดดอกย่างมาเลาะเซินเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวสิกลับไปตัดหญ้าก่อนบัด กลับไปถางหญ้าก่อนเด้ อย่างเลาะย่างเว้ามาซื่อๆสร้างบ่มีเห็ดเผิงขมเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยละมักแท้เด้เคยซื้อกินอยู่แต่ตะกี้แบบซุมื้อนี่ข่อยก็บ่ได้อยากกวนเพิ่นน่ะนะพ่อใหญ่เพิ่นสั่งให้ตลอดตะกี้เนาะสั่งนำเขาเจ้าอะนะ สั่งนำคุณอันนั้นคุณทยา ตะกี้เพิ่น สั่งกินดูอยู่ตะกี้อยู่ในเมือง พอที่นี่ เฮามาอยู่ในป่าแล้วเฮามีเห็ดหลากหลายกินเฮาก็เลยแบบ บ่ค่อยสรรหานะพี่น้องมีหยังก็กินอันนั้นมันก็หลายชนิดอยู่เนาะเห็ดก็เลยเนาะ เออ มีเห็ดดังลมมีเห็ดนั่นเห็ดนี่ก็ก็ขึ้นชื่อว่าเห็ดก็ทดแทนกันได้ก็เลยบ่ได้เสาะหาบ่ได้ซื้ออีกแล้วหั้นนะ บ้านตัวเองก็มีก็เลยแบบว่าเดี๋ยวก็จะว่า หลากหลาย แต่นี่ก็หลายชนิดอยู่เห็ดพอให้กินได้อยู่หั้นนะพี่น้อง เว้ยข่อยละออนซ่อนอันนั้นเนาะ เห็ดแหมกอบักใหญ่หนึ่งว่าหั่นที่ข่อยถ่ายให้เบิ่งน่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เฮียนเพื่อนบ้านนะ ฝั่งพูน หน้าบ้านนี่ข่อยบ่ค่อยเลาะดอกเพราะว่ามันบ่มีเห็ดหน้าบ้านนี่มันสิมีแต่ผักหั้นนะ ข่อยก็เลยบ่ค่อยได้เข้ามาดอกก็มาแน่อยู่หั่นล่ะ 3 4 5 มื้อค่อยเลาะเทื่อนึงแต่ว่าหลังบ้านข่อยสิไปดูอยู่ เพราะว่ามันอันนั้น นี่เห็นบ่รอนี่แปลนอยู่เพราะว่าข่อยทำความสะอาดมัน ทำความสะอาด มองแดนกันกับเขาเห็นบ่ ถ้าเฮาบ่ย่างแฮงหกเด้อพี่น้องเฮาต้องดูย่างดูอันนี้เนาะ พุ่นน่ะเพิ่นน่ะ นี่ข่อยตัดออกแปลนเบิดเห็นบ่จากนี่ฮอดพูนล่ะสุดถนนใหญ่พุ่นล่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสองฝั่ง แล้วก็ไอ้ ติดภูเขาพุ่นข่อยก็ต้องไปอีกเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ข่อย งานหลายบ่แม่นหยังเด้ <laughs> บ่ธรรมดานะที่นี่หมายถึงว่างานเยอะนะ บ่ได้สบายหรอกพี่น้องเพราะว่าหาเวียกให้เจ้าของเฮ็ดน่ะนะ เดี๋ยวออกกำลังกายนำแล้วก็เฮ็ดไปก็เฮ็ดเฮียนเจ้าของก็เฮ็ดไปแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใครก็อยู่ซื่อๆเฮ็ดไปเฮาเคยเฮ็ดแต่น้อยนะนำพ่อนำแม่ ก็เลยบ่ปานใด ก็ใช้ชีวิตไปธรรมดาเฮานี่ล่ะอยู่จั่งใดก็อยู่ไป ผู้เดียว พอได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังทักทายเพื่อนฝูงไปเด้พี่น้อง ก็ซั่นข่อยเหงา เออ เหงาตัวบ่มีหมู่นั่นแม่นบ่ พูน โอ้ย เห็ดแหม อากาศ เสียดายเนาะ เออ ก็ให้มันงามประดับอยู่นี่ล่ะ ประดับไว้ในโลกา ย่างมาพ้อบักเขือแล้วก็เซินหาอย่างอื่นนำ โอ้ เอา สิได้วางคลิปแล้วเด้อบาน สิได้ทำงานแล้วพี่น้อง ใครเนี่ยมันบ่แดด ต่อให้แดดมันก็ไม่ถึงหรอก บ้านฉันมันไม่มีแดดอยู่แล้ว แต่ว่ามันแย่ยิ่งกว่ามีแดดอีกนะ เพราะว่ามันอบอ้าวพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ มันอบอ้าว ใจสิขาดหลายกว่าแดดพุ้นเด้อพี่น้อง